วันนี้เราจะ มาทำหน้ากาก ผู้คุมจากเรื่อง Squid Game นะครับ ออกเสียงกระแดะยิบหายกู จากเรื่อง Squid Game นั่นแหละนะครับ โอเค ก็ อุปกรณ์ที่เห็นก็จะมีแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลูกโป่งนะครับ ลูกโป่งหาซื้อได้ทั่วไป แล้วก็กาว แล้วก็เป็น เศษกระดาษนะครับ โอเค เราจะมา อันนี้ก็คือผมก็มาลองทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะ มาลองทำเหมือนกัน ถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้ก็แสดงว่าผมทำสำเร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวทำยังไงก็ไปดูกันนะครับ แรกเราจะเป่าลูกโป่งก่อนนะครับ เราจะเป่าลูกโป่งให้ขนาดพอดีกับ หัวเรานะครับ เพราะว่า เราจะ เอาเศษกระดาษเนี่ยมาแปะๆตรงเนี้ย แปะๆให้มันเป็นได้ทรงของหน้ากากนะครับ เนี่ยนี่คือวิธีที่เราจะทำนะ นี่ครับ ขนาดประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะใช้ เมจิกร่างทรงเอานะครับ แปะไปก่อนนะครับ นี่ แปะรอบหมดแล้ว นี่ก็เพิ่งแปะไปชั้นเดียวเอ้ย นี่ เดี๋ยวจะแปะไปอีกสัก 2-3 ชั้นอ่ะ มันจะได้หนาๆ มันจะได้แข็งๆนะครับ นี่นะครับ น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงได้ที่ผมนั่งทำมานี่ อันนี้ก็คือ หนาพอสมควรแล้วครับ นี่ มาเดี๋ยวผมจะไปตากแดดไว้ ตอนนี้ เที่ยง 25 นะครับ โอเคครับ ไป นี่นะครับ เข้าร่มก่อน ก็ ทิ้งไว้ ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับนี่ แกะไงดีวะเนี่ย ดึงขอบแบบนี้นะครับนี่ครับ ดึงขอบแบบนี้เหมือน มันจะหลุดหน่อย นี่แบบนี้ เอ้ย พอจะมีความหวังแล้วเนี่ยแบบเนี้ย เรียบร้อยครับ <laughs> ลูกโป่งแตกก่อน มือหนักไปหน่อย เดี๋ยวแกะออก มันเป็นทรงนะเนี่ย ถ้าเราจัดให้มันอยู่ทรงประมาณเนี้ย เออว่ะ แม่งใช้ได้ว่ะ อันนี้คือไม่ได้วัดไว้เลยนะ ตัดทิ้งสดๆไปเลย โอ้ ถ้ามันเล็กกว่าเกินไปก็ พลาดเลยนะเนี่ย นี่เนี่ยรูปทรงเป็นหน้ากากขึ้นมาแล้วเห็นปะ มาลองวาดดูก่อน เฮียมันแม่งเหมือนหน้ากากไรเดอร์เลยเนี่ยประมาณนี้นะ นี่ อันนี้ผมจะพ่นบางๆไปก่อน บางเป็นหลายๆชั้นไปนะครับไป เดี๋ยวผมจะมาตัดคางออกก่อนนะครับ แล้วก็จะ ทำตรง สัญลักษณ์ด้วย เดี๋ยวอันนี้ผมจะทำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สูงสุดเลย นี่นะครับ แล้วก็ ใส่แบบนี้แล้วก็ พับลงไป แล้วก็ดึงออกมา โอ้โห เหมือนจะทำหน้ากากสั้นไปหน่อย โอเคครับ เราได้ละ คือตัวนี้ เราจะตัดกัน มา นี่ เอาเรื่อง กูว่าทำไปได้ นี่ครับ เย็ด เฮ้ย สุดว่ะ เหมือนของจริงเลยครับทุกคน เนี่ย มาทุกคน เดี๋ยวผมจะมาลงสีขาวนะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูระบบ การ พับหดของหน้ากากนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือกระดาษที่ครับที่มาม้วนๆไว้นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ก็ เป็นไม้ลูกชิ้นนะครับ ส่วนปลายก็ ใช้เทปพันให้มันหนาๆนะครับ วิธีการนะครับผมก็จะใส่แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ มีแบบนี้ แล้วผมก็จะแปะไว้ที่ตรงนี้นะครับ แบบเนี้ย นะ นี่นะครับ อันนี้ก็ต้องส่วนปากส่วนคางนะ แหมมึงก็มาร้องกันตอนนี้เนาะ อย่างนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็ตรงนี้ก็จะล็อกไว้กับส่วนหน้าใบหน้านะครับ แล้วก็แบบนี้มันก็จะนี่ครับ พับหดแบบนี้ได้นะ แห้งยังว่าโอ้ยัง เหลืออยู่ มึงขันน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห แปะโดยไม่เล็งไว้ก่อนนะ อันนี้คือไม่ทำมาร์กอะไรก่อนแปะลงไปเลย แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบแบบนี้แบบนี้ นะ แบบนี้แล้วครับ แต่ว่าหน้าตัวเนี้ย ผมได้จับให้มันหมดความเหนียวแล้วนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้มันลอกอันนี้ด้วย มันไม่ค่อยเหนียวแล้วตรงเนี้ยแค่แปะๆติดเอง นะครับ เดี๋ยว วัดก่อน เราจะไปลงสีดำเลย มันอาจจะไม่ ออกมาได้แบบที่คิดเรานะผมว่า แต่ว่าเราก็ต้องลองกันไปครับ อันนี้ก็ เพิ่มลูกเล่นให้หน้ากากของเรา เราจะไปพ่นสีด้วย ไป นี่นะครับทุกคนหน้ากากของเรา ส่วนใบหน้า นี่ อันนี้พ่นสีเสร็จแล้ว ครับทุกคน ตอนนี้ผมใช้เทปเก็บขอบ เนี่ย เก็บขอบเหมือน ของจริงเลย เหมือนในหน้ากากของจริงอะครับ นี่นะครับ หน้ากากของเรา ก็เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อาจจะก้องแก๊งไปหน่อยนะครับ นี่ขออภัยด้วย แล้วก็ นี่ครับ ดันสุดได้ประมาณนี้ ตอนนี้ก็หลวมหมดละผมดันเล่นจนหลวมหมดละ เรามาดูระบบดันกันนะครับ นี่ ระบบเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นล็อกติดไว้นะครับ แล้วก็ จะขยับด้วยตัวตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้ แบบนี้แหละครับ เรามาดูสายกันนะครับ อันนี้เป็นกระดาษนะครับ เป็นกระดาษนะ นี่ กระดาษมาพับๆนะครับ อันนี้ก็เอาเทปแปะไว้ นะครับ แล้วก็ตัดนะ ตัวนี้ตัดเป็นฝานแบบนี้นะครับ ด้านบน อันนี้ลงล่างเพื่อเป็นล็อกในการใช้สายนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู แล้วก็แบบนี้ นี่ ล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็สวมกับหัวได้นะครับ นี่ครับ หน้ากากของเรา นี่ก็ไปทำตามกันได้นะครับ ทำเล่นขำๆก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ผลตอบรับดีนะครับ คนชอบวิวเยอะอะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะมาทำหลายๆเวอร์ชันก็ได้นะครับ เพราะว่าที่ผมคิดไว้ก็มีหลายแบบหลายวิธีที่จะมาทำเหมือนกัน หรือผมอาจจะมีทำสีอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าคนดูผมนะครับ ก็จะรู้ว่าผมเนี่ยมีสเปรย์เพียบเลยนะครับ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เผื่อผมอาจจะมาทำเวอร์ชั่นต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยมีเพียงเท่านี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ